นี่นะครับร้านกาแฟริมทางนะครับอันนี้น่าจะ อยู่ในเขตจังหวัดพิจิตรแล้วครับเพิ่งเลยมาสคอต จระเข้ ผัวเมียนะครับได้ไม่นานนะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายครับเริ่มง่วงเลยอยากกินกาแฟครับ ร้าน ฟ้าใสคอฟฟี่กาแฟสดครับ วงเล็บอโรมา ทีก็ คุณผู้หญิงเขาอยากกินกาแฟนะครับก็เลยเข้ามาสั่งที่ร้านนี้ครับ ก็ลานจอดรถกว้างมากเลยนะครับนี่บรรยากาศภายในลานครับก็เป็น ไม้ๆนะครับ นี่ก็ราคากาแฟตามที่เห็นเลยครับ สามสิบห้าบาท นะครับ มีเครื่องทำกาแฟสด สั่งไปแล้วใช่ไหม ลา
อ๋อ ทำไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะมอคค่าหวานน้อย ฮะไอ้นะเออมอคค่าหวานน้อยทำแล้ว
พูดไปทั้งหลายรอบแล้ว
เปล่าจะสั่งลาเต้แต่พูดผิดเป็นมอคค่าแต่ไม่เป็นไรกินได้
เอาล่ะ นี่ก็มาโยครับ นี่ครับก็ช่วงบ่ายๆครับ กำลังง่วงนอนฮะ นี่ครับก็เป็น ทุ่งนาครับ นี่ก็กังหัน นี่ครับระหว่างรอกาแฟครับ นี่ครับ กาแฟเอ้ยทุ่งนาทุ่งนา อันนี้ก็เป็นจุดจิบ กาแฟ วิวและทิวทัศน์ เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟ เยอะครับ อันนี้ฝั่งติดถนนครับ ก็รถจอดได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ร้านเขามีอะไรบ้างอ๋อนี่มี บ่อ ปลาคาร์ฟเล็กๆนะครับ คาร์ฟสีทอง สีขาวสีส้ม สวนญี่ปุ่น ชอบวิวท้องนาครับ ขับรถมาครับก็ผมนี่ กินข้าวเที่ยงแล้วจะเริ่มง่วงฮะเมื่อเช้าก็ขับมา ตั้งแต่เก้าโมงเช้าขับ สามสี่ ชั่วโมงอะ นี่ก็เปลี่ยนให้แฟนมาขับบ้าง เดี๋ยวไปเอนหลังงีบตรงนั้นแป๊บหนึ่งดีกว่า ก็ กาแฟครับกับบรรยากาศ นี่ ดูกาแฟสูงสูงโอ้ยสูงอีกสูงอีก
โอ้ยเปียก
ได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้แม่บ้านไม่อยาก เข้าฉากนะครับเนื่องจากยังไม่ได้แต่งหน้า นี่ครับ ร้านกาแฟฟ้าใสครับ มอคค่านี่ก็แย่งกาแฟของเมียมากินครับดูดไปแป๊บนึงจะหมดแก้ว
กลับไปสั่งลาเต้อีกแก้ว
ไหนมุมไหนสวยๆช่วยโปรโมท ร้านเขาหน่อยทำมาหากิน นี่ครับเป็นลูกค้าที่ดีครับต้องช่วยโปรโมทร้านเขาครับ
วิว
วิวที่เห็นนะครับก็เป็น ท้องนาครับ ก็ ข้าว สวยๆครับวิวสวย
เออ
ๆเย้ ที่นี่คือจังหวัด พิจิตร
ใช่เหรอ
หมดแล้วครับ สงสัยต้องซื้อใหม่
อันนี้ ขับรถมาไม่กี่ชั่วโมง ง่วงนอน ซะงั้นหมดแรง บรรยากาศมันน่านอน เพราะมีทุ่งนา สวยงาม พร้อมกาแฟ